ปัจจัยเด่น สาม นาทีของเราในวันนี้นะครับ เอ่อ หัวข้อก่อนมองว่าจีนและน้ำมันคือความหวังนะครับ เรามองดัชนีเซ็ตอิงทางลงนะครับ โดยกรอบวันนี้เรามองที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า จุดสำหรับดัชนีเซ็ตนะครับ ปัจจัยเด่นเรามีอยู่ สาม สามประเด็นในตอนนี้นะครับ ประเด็นแรกเริ่มเลยแล้วกันนะครับ จีนนะครับ ข้อมูลเศรษฐกิจออกมาดี แล้วก็น้ำมันก็ ผลักดันราคาขึ้นต่อนะครับ ก็ยังเป็นภาพที่หนุนต่อกลุ่มพลังงานนะครับ โดยตัวเลขจีน อ่า จี ดี พี เมื่อวานนี้ที่ออกมานะครับ ก็ งวดไตรมาสสามดีกว่าคาดอยู่ที่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ภาพรวมเนี่ยก็เลยทำให้ในเรื่องของอุปสงค์ของน้ำมันเนี่ย เอ่อ ก็ดูมีความ อ่า ตึงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ของ เอ่อ อุปทานบ้างล่ะนะครับ อุปทานเนี่ยก็ อ่า อย่างที่เราทราบกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีสงครามระหว่างอิสราเอลและ อ่า กลุ่มฮามาสนะครับ ซึ่งทางประธานาธิบดีโจไบเดนของทางสหรัฐก็มี การเดินทางไปเยือนอิสราเอล แล้วก็ถึงแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ มีที่จะหารือหาแนวทางในการแก้ไขนะครับ แต่ว่าแนวทางต่างๆนั้นนะก็อาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากทางในหลายๆฝ่าย เพราะฉะนั้นคือภาพรวมก็ยังคงเป็นภาพของแรงกดดันอยู่นะครับ สำหรับอุปทานด้วยนะครับ น้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ เลยมีการขึ้นไปนะครับ ล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดจุดหนึ่งสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ อิหร่านเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องให้คว่ำบาตรน้ำมันจากชาติอิสราเอลด้วยนะครับ ก็ถ้าพูดถึงสต็อกน้ำมันของสหรัฐเองที่ออกมาก็ปรากฏว่าออกมาลบมากกว่าคาดด้วยนะครับ จากเดิมที่คาดว่าจะลดลงแค่ สามแสน บาร์เรลนะครับ ปรากฏว่าออกมาจริงคือลบไปถึง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ล้าน อ่า สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาร์เรลนะครับ ซึ่งก็เป็นการลดลงมากกว่าที่คาด ทีนี้ประเด็นที่สองนะครับ ก็คือแนวโน้มของเจ้าหน้าที่เฟดนะครับ ก็ยังคงเป็นในโทนที่หนุนการใช้อัตราดอกเบี้ย เอ่อ ระดับสูงอยู่นะครับ หลังจากที่มีประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะครับ ออกมาให้ความเห็นในเชิงสนับสนุนนะครับ ในการใช้อัตราดอกเบี้ยระดับสูงที่ยาวนานนะครับ ก็ ก็เลยทำให้สินทรัพย์เสี่ยง อ่า มีแรงขายกดดันเข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็ทางด้านพันธบัตรสหรัฐอายุ สอง ปี ก็มีการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องไปวันที่สามนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ สิบ ปีนะครับ ก็ไปอยู่ที่ สี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคือถ้าบอนด์ยิลด์ปรับตัวขึ้นก็กดดันต่อสินทรัพย์เสี่ยงตลาดทุนนะครับ ก็เป็นประเด็นที่สอง ก็สาเหตุของการที่เขาออกมาสนับสนุนดอกเบี้ยระดับสูง ก็เป็นในเรื่องของการพยายามที่จะ ให้เงินเฟ้อเนี่ยกลับสู่ระดับเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปสอดคล้องกับทางด้านของ Fed Watch ทู นะครับที่ออกมาให้น้ำหนักกว่า เก้าสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าในรอบการประชุมนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนี้เฟดจะคงดอกเบี้ยที่ระดับเดิมนะครับ ขณะที่ประเด็นของวันนี้ประเด็นที่สามนะครับในบ้านเราก็มีเรื่องของติดตามเงินดิจิทัลนะครับก็ก็ต้องดูนะครับว่าจะเป็นยังไงซึ่งวันนี้ก็จะมีการประชุมของคณะกรรมการเงินดิจิทัลนะครับว่าจะมีการให้ความคืบหน้าอย่างไรซึ่งคาดว่าน่าจะมีการปรับในเรื่องของรัศมีการใช้งานเงินดิจิทัลนะครับว่า อาจจะขยับจากสี่กิโลเมตรเพราะว่า มัน ดูไม่ค่อย practical เท่าไหร่ นะครับอาจจะใช้จ่ายภายในหรือตามภูมิลำเนานะครับแต่ที่ประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้อง concern คือเรื่องของแหล่งที่มาของเงินครับหากว่าไม่มีความชัดเจนในเรื่องของงบประมาณว่าจะมาจากไหนนะครับหรือจะไปใช้ภาษีเก็บเพิ่มขึ้นทีหลังหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นแรงกระเพื่อมที่จะส่งผลลบต่อทางด้านของ หุ้นที่อาจจะได้รับผลกระทบก็เป็นได้นะครับก็ต้องดูวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนี้อีกครั้งหนึ่งครับว่า นายกจะมีการเสนอต่อนะครับกับเรื่องนี้ทีนี้ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่เรามองว่าอาจจะมีการพยุงดัชนีขึ้นมาได้บ้างก็คือเรื่องของการเก็งงบ ของของบริษัทจดทะเบียนนะครับซึ่งก็จะมีในเรื่องของกลุ่มแบงก์เป็นกลุ่มแรกนะครับซึ่งโทนก็เป็นเชิงบวกเนาะจากในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ยังคงอยู่ในระดับสูงแต่กลุ่มอื่นๆก็คงต้องรอหลังจากกลุ่มแบงก์ไปนะครับจบปัจจัยเด่นสามนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวไปต่อที่ Pick of the Day ครับ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สองนะคะ Pick of the Day นะคะ วันนี้เนี่ยก็มีหุ้นเด็ดๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปตรงนั้นนะคะ เมื่อกี้น้องหมอกเกริ่นมาแล้วในเรื่องของตัวเงินดิจิตอลนะ ดิจิตอล <laughs> ชอบเล่นมุกกัน ดิจิมอน ดิจิมอนนะคะ เงินดิจิตอลนะคะ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย อาจจะมีความคืบหน้าออกมาเพิ่มเติมนะคะ ก็แอบถามนักลงทุนนิดนึงแล้วกันนะคะ ใครที่เข้ามานะ ส่งมาพูดคุยกับเรานะคะ ในเรื่องของเงินดิจิตอลนะ เอ่อ อยากจะให้ขยายพื้นที่การใช้งานไปกว้างไกลแค่ไหนนะคะ ลองส่งกันเข้ามานะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย สี่กิโลเมตร ก็ดูมีเสียงคัดค้านค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ส่งมาคุยกับเราแล้วกันนะคะ รวมถึงว่า เอ่อ หุ้นตัวไหนนะคะ ที่อยากจะพูดคุยอยากจะถามประเด็นไหนนะคะ ส่งเข้ามาในช่องทางต่างๆของเรานะคะ ตอนนี้เราก็ไลฟ์อยู่ใน อ่า ทั้ง Facebook YouTube นะคะ เอ่อ ในส่วนของหุ้นเด็ดนะคะ ที่พิกมาฝากก็ต้องบอกว่าในเรื่องของตัวการเดินทางในช่วงนี้นะ ก็จะเห็นได้ว่าทั้งทางด่วนเอง ทั้งรถไฟฟ้านะคะ ก็ค่อนข้างหนาแน่นนะ กลับมาเป็นปกติแล้วแหละ เท่ากับช่วง pre covid นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีช่วงที่ตอนนี้เนี่ยเด็กปิดเทอมนะ แต่หลายๆคนหลายๆบ้านนะ ส่งลูกไปเรียนพิเศษนะคะ <laughs> ก็ยังต้องออกกันไปอยู่ดี ไปดูตัวแรกนะคะที่เรา pick มาฝากนะคะ BEM นะคะ BEM นะคะวันนี้เนี่ยก็เรามองในแง่ของกำไรนะต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่กำไรคาดการโดดเด่นนะคะสำหรับไตรมาสสามนะมีแนวโน้มที่จะทำ New High ได้นะคะโดยในเรื่องของตัวยอดผู้ใช้ทางด่วนนะคะแล้วก็รถไฟฟ้าที่เติบโตนะคะก็คาดการณ์นะคะ สาม คิว เนี่ยผู้ใช้ทางด่วนนะคะโต สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year year แล้วก็ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คิว คิว นะคะส่วนตัวรถไฟฟ้าเองนะคะโต ห้าจุด สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ในส่วนของ คิว คิว นะคะแล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ year year ก็ตรงนี้เองเนี่ยมองว่าในเรื่องของการใช้นะคะ รถทางด่วนเองเนี่ยประมาณ เก้าสิบแปดจุดสอง ล้านคันแล้วก็ในเรื่องของตัวรถไฟฟ้า สามสิบเจ็ดจุดแปด ล้านเที่ยวนะคะรายได้ก็จะเติบโตทั้ง คิว คิว แล้วก็ Year Year นะคะนอกจากนี้เองเนี่ยไตรมาสสามก็จะได้แรงหนุนจากในเรื่องของปันผลจาก ที ที ดับเบิลยู ด้วยนะคะเข้ามาประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทเป็นแรงหนุนสำหรับ งบไตรมาสสามนี้นะคะแม้ว่าในส่วนของปันผล ซี เค พี รอบนี้ไม่มีนะคะไม่เหมือนไตรมาสสองนะคะหายไปประมาณหนึ่งร้อยสิบหกล้านบาทนะคะแต่ว่ากำไรธุรกิจหลักเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ สาม คิว อย่างที่บอก New High นะคะ เก้าร้อยสามสิบแปด ล้านบาทตรงนี้ก็น่าจะเป็นแรงผลักดันสำหรับราคาหุ้น BEM ที่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นการพักตัวลงมาแล้วก็เริ่มมีการ rebound หรือว่าฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ต่อเนื่องนะคะในช่วงของสัปดาห์ก่อนนะคะสำหรับ สี่ คิว เองนะคะไตรมาสสี่เนี่ยกำไรก็น่าจะยังโตได้เยียๆนะคะเพราะว่าต้นตุลาเนี่ยผู้ใช้ทางด่วนเองนะคะแล้วก็รถไฟฟ้าเฉลี่ยต่อวันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างหนาแน่นนะคะ สำหรับคนใช้ทางด่วนเนี่ยก็โตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยโตประมาณสัก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเทียบจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะก็จะทำให้รายได้แล้วก็กำไรเนี่ยโตได้นะคะเยียๆแต่ว่า คิว คิว เนี่ยอาจจะอ่อนนิดหน่อยนะคะเป็นผลจากฤดูกาลอย่างที่บอกว่าโรงเรียนปิดเทอมนะคะก็มีวันหยุดยาวหลายช่วงแต่ว่าไตรมาสสามเนี่ยคิดว่าเก็งกำไรในเรื่องของตัวผลประกอบการกันได้นะคะในส่วนของ BEM อันนี้ให้ดูภาพนะคะ ในเรื่องของตัวผู้ใช้งานนะทั้งในเรื่องของตัวทางด่วนเองนะคะปริมาณการใช้แล้วก็ในเรื่องของตัวรถไฟฟ้านะจะเห็นว่ากราฟเนี่ยปรับตัวขึ้นมานะเฉพาะไตรมาสสามเนี่ยน่าจะค่อนข้างสดใสนะคะไปดูราคาหุ้นกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของตัว BEM นะคะจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าพักตัวลงมานะคะก็ค่อนข้างแรงนะแต่ว่าเอ่อเริ่มสร้างฐานแล้วก็ยกกลับขึ้นมานะคะแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วันนะมีโอกาสเดินหน้าขึ้นต่อนะเส้นค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า แล้วก็ สองร้อย วันนะคะรออยู่ก็มองในส่วนของตัว BEM นะคะลุ้นในเรื่องของการ break out ในส่วนของตัวเส้น trend line ด้วยนะคะมองเป้าแถวระดับ แปดจุดห้า แล้วก็ แปดจุดแปด นะคะในส่วนของจุด แนวรับนะคะ แปด บาท แล้วก็ แปดบาทสิบห้า ก็ซื้อตัวแรกนะคะ BEM ค่ะ ไปดูตัวที่สองนะคะ เอ่อ เรามองในเรื่องของตัวทิศทางราคาน้ำมันแบบนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นแรงหนุนสำหรับในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ ตัวที่สองเนี่ยเราหยิบยกในเรื่องของตัวโรงกลั่นมา SPRC นะคะ เอ่อ มองในเรื่องของตัวกำไรไตรมาสสามก็น่าจะฟื้นแรงนะคะ ตามค่าการกลั่นคิดว่าน่าจะพีคเลยทีเดียวนะคะ สำหรับไตรมาสนี้นะคะ ค่าการกลั่นเฉลี่ยนะคะ สำหรับไตรมาสสามเนี่ย ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสี่ เอ่อ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ต่อบาร์เรลนะคะ เพิ่มจากไตรมาสสองเนี่ยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ดูกราฟก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะคะ ที่ขึ้นไปพีคๆแบบนี้ก็คืออยู่ในช่วงของไตรมาสสามนะ ไตรมาสสองก็จะอยู่ต่ำหน่อย อาจจะอยู่ประมาณสัก สี่ห้า นะคะ แต่ว่าไตรมาสสามเนี่ยขึ้นมาที่ประมาณสัก เก้า เหรียญได้นะคะ โดยเฉลี่ยนะ รวมถึงในเรื่องของตัวราคาน้ำมันดิบดูไบเองนะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากไตรมาสสองนะคะ เอ่อมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เลยคาดการณ์ว่าผลประกอบการนะคะ จะพลิกมาเป็นกำไรละนะอย่างมีนัยยะสำคัญด้วยนะ น่าจะพีคแหละนะคะสำหรับโรงกลั่นนะคะ SPRC ก็ต้องบอกว่าขึ้นมาค่อนข้างช้ากว่าตัวอื่นๆนะ อันนี้เรามองว่าเป็นโอกาสเหมือนกัน สำหรับปลายปีนะคะ High Season เนี่ย เนื่องจากว่าเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนะ ความต้องการใช้พลังงานนะคะ ในเรื่องของอุปสงค์น้ำมันเนี่ย ก็น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะใช้ในเรื่องของเอ่อตัวท่องเที่ยวนะคะ ที่มีการเดินทางค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ย อุปสงค์น้ำมันน่าจะเป็นแรงหนุนนะคะ ดังนั้นเนี่ย ค่าการกลั่นก็น่าจะยืนยืนได้นะคะ สำหรับช่วงปลายปีนะคะ ก็แนะนำเก็งกำไรตามได้นะ งบดี แล้วก็ค่าการกลั่นยังเอ่อเรียกได้ว่าอยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะคะ ไปดูกราฟในส่วนของตัวราคาหุ้น SPRC กันนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยพักตัวลงมาต่อเนื่องนะ เริ่มเห็นแท่งกลับตัวมาแบบนี้ ลุ้นได้นะคะ น่าจะ rebound ขึ้นไปได้ต่อในส่วนเครื่องมือทางเทคนิค อาร์ เอส ไอ มีจังหวะเหมือนจะหลุดยังไม่หลุดนะ เข้าไปในเขตที่เป็น oversold นะคะ ไปไถๆแถๆแถวๆนั้นนะคะ ยกกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มออกข้างนะคะ เริ่มมีแท่งกลับตัวมาแบบนี้นะคะ ลุ้นได้นะคะ แปดจุดห้า แปดจุดแปด นะคะ เท่าเป้าเท่ากับราคา BEM เลยนะคะ เมื่อกี้ราคาใกล้ๆกันนะคะ เป้าหมาย แปดจุดห้า แปดจุดแปด นะคะ ในส่วนของแนวรับนะคะ แถวระดับ แปดจุดสอง นะคะ ฝากไว้ สอง ตัวนะคะ BEM แล้วก็ SPRC นะคะ ลุ้นในเรื่องของตัวงบไตรมาสสามกันได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นแรงเก็งกำไรเข้ามานะคะ นอกจากในส่วนของกลุ่มแบงก์เองที่จะทยอยประกาศ สัปดาห์นี้นะคะ วันนี้มีหลาย ๆ ตัวนะคะ เราก็ pick เป็น Pick of the Day มาช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ใครซื้อมาก็น่าจะรอทำกำไรกันได้นะคะ ไปดูในส่วนของ Technical Pick กันบ้างนะคะ หุ้น สาม ตัวที่มองภาพทางเทคนิคสวยงามนะคะ เมื่อกี้พูดไปแล้วแบงค์นะคะ ต้องมีแบงค์แหละนะ SCB นะคะ สร้างฐานนะคะ แถวระดับ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แบบนี้เนี่ยน่าลุ้นยกขึ้นไป หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยแปด บาทนะคะ แนะนำซื้อในส่วนของจุดถอย หนึ่งร้อย บาทค่ะ ในส่วนของ CPN นะคะ มารูปแบบ Triple Top นะคะ แบบนี้เนี่ยน่าจะยกขึ้นไป หกสิบหก บาท หกสิบเจ็ด บาทได้นะคะ ในส่วนของจุดถอยนะคะ หกสิบสอง บาท ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ต้องบอกว่า PTTGC นะคะ ลงมาค่อนข้างเยอะมาตลอดนะคะ มาเรียกว่าแนวโน้มทางลงค่อนข้างชัดเจน หลังๆเริ่มมีพลิกฟื้นกลับขึ้นมา ต้องบอกว่าในแง่ของ valuation ก็อาจจะถือว่าถูกด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปคุยในช่วงท้ายนะ เรามีหุ้นที่เอ่อเรียกได้ว่าเป็น price to book value ที่ต่ำๆนะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่เข้าขายตรงนั้น แล้วก็เริ่มเห็นในเรื่องของตัวจีนนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานออกมาค่อนข้างสดใส ดังนั้นเนี่ยหุ้นที่เกี่ยวข้องกับจีนนะ อย่างกลุ่มปิโตเนี่ยก็เริ่มกลับมามีแรงซื้อขึ้นมาบ้างนะ ดังนั้นเนี่ยเทคนิคสั้นๆนะคะ break out เส้น trend line แบบนี้เนี่ยไปทำกำไรกันนะคะ ถ้าซื้อแถวระดับ สามสิบห้าจุดห้า สามสิบหกจุดห้า นะคะ ในส่วนของจุดถอย สามสิบสองจุดห้า ค่ะ ฝากไว้นะคะ ในส่วนของหุ้น Pick of the Day นะคะ เดี๋ยวไปฟังในเรื่องของหุ้นพื้นฐานนะ Fundamental Research วันนี้มีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรืออย่าง PSL นะคะ MTC แล้วก็รวมถึงในส่วนของหุ้นโรงพยาบาล CHG นะ เดี๋ยวไปฟังอัปเดตกันนะว่ามองในเรื่องของงบ รอบนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วมีอะไรตื่นเต้นบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ก็พบกับในส่วนของ Fundamental Research นะครับ ตัวแรกก็เป็นการ preview ของตัว MTC นะครับ เราก็คาดว่ากำไรในไตรมาสสามนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดสอง พันล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ถึงแม้ว่าคาดว่าต้นทุนต้นทุนดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็การตั้งสำรองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะฮะแต่คาดว่ารายได้ดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นตามการ ตามสินเชื่อนะฮะที่น่าจะเร่งตัวขึ้นนะฮะเมื่อเทียบกับสองไตรมาสแรกนะครับก็ทำให้กำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะครับโดยจากคาดการณ์ในไตรมาสสามนะครับเราก็คาดว่าเก้าเดือนเนี่ยกำไรจะอยู่ที่ สามจุดห้า พันล้านบาทนะครับปรับตัวลดลง สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแม้ว่ารายได้ดอกเบี้ยจะเพิ่มมากนะครับแต่ต้นทุนดอกเบี้ยแล้วก็การตั้งสำรอง ที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเนี่ยก็เลยทำให้ในงวดของเก้าเดือนเนี่ยกำไรดูจะปรับตัวลดลงนะครับทางฝ่ายก็ยังคงประมาณการกำไรปีหกหกไว้ที่ สี่จุดเก้า พันล้านบาทนะครับปรับตัวลดลง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะฮะแล้วก็คาดว่าจะกลับมาเติบโต สิบสี่ จุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ในปี หกเจ็ด นะครับ โดยคาดการณ์กำไรในปี หกเจ็ด อยู่ที่ ห้าจุดหก พันล้านบาทนะครับ เราก็ได้มีการปรับใช้ราคาพื้นฐานเป็นปี หกเจ็ด นะฮะที่ สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ก็ยังมีส่วนต่างอยู่นะครับ ก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ ตัวที่สองนะครับก็คือตัว Precious Shipping นะครับก็เป็นคาดการณ์ผลประกอบการเหมือนกันนะครับในไตรมาสนี้นะครับก็คาดว่ากำไรจะปรับตัวลดลงนะครับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับโดยกำไรเนี่ยออกมาอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบหกล้านบาทนะครับการปรับตัวลดลงเนี่ยก็เนื่องมาจากนะฮะดัชนี บี เอส ไอ แล้วก็ บี เอช เอส ไอ นะฮะที่ใช้ในการอ้างอิงเนี่ยเฉลี่ยปรับตัวลง แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแม้ว่าปกติเนี่ยจะเป็น High Season นะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างผิดคาดนะครับกลับมาอ่อนตัวลง Q on Q นะครับ ก็คาดว่านะครับในเรื่องของค่าระวางเรือที่จะได้รับเนี่ยก็จะปรับตัวลงมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย เหรียญต่อวันต่อลำนะครับประกอบกับเงินบาทอ่อนค่าลง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จำนวนเรือเนี่ยก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเราก็คาดว่าตัวรายได้ของเขาเนี่ยจะปรับตัวลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับค่าใช้จ่ายนะฮะมองว่าจะทรงตัวนะครับ ก็คาดว่าก็เลยส่งผลให้ตัวกำไรเนี่ยปรับตัวลดลง Q on Q แต่ Year on Year กำไรที่ยังคงปรับตัวลดลงเยอะเนี่ยก็เนื่องมาจากนะฮะ ค่าระวางเรือปรับตัวลดลง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับเนื่องจากในปีก่อนเนี่ยได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวหลังโควิดนะครับ สำหรับในไตรมาสสี่นะฮะต้องถือว่าการเริ่มต้นในไตรมาสสี่เนี่ยค่อนข้างดีนะครับโดยในช่วง หนึ่งถึงสิบเจ็ด ตุลานะครับดัชนี บี เอส ไอ แล้วก็ บี เอช เอส ไอ เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณใกล้เคียงกันประมาณสัก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยโดยปกตินะครับ กลางพฤศจิกายนไปเนี่ยค่าระวางเรือคาดว่าจะอ่อนตัวลงตามฤดูกาลนะฮะเนื่องจากเข้าใกล้ คริสต์มาสกับปีใหม่นะฮะซึ่งกิจกรรมในการขนส่งก็จะชะลอตัวลงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องดูจนจบไตรมาสนะครับว่าเสร็จแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ทางฝ่ายเนี่ยก็มีการปรับราคาพื้นฐานนะครับไปใช้เป็นปี หกเจ็ด นะฮะที่ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาทนะครับบน Price per book หนึ่งเท่านะครับราคาพื้นฐานก็อยู่ที่ สิบเอ็ดบาทยี่สิบ นะครับตัวถัดไปก็เป็นตัว CHG นะครับ ก็คาดว่า จะเห็นการฟื้นตัวของรายได้ในไตรมาสสามเนี่ยชัดเจนขึ้นนะฮะจากไตรมาสสองที่ถือว่าเป็นจุดต่ำสุด ของปีนะครับโดยคาดว่ากำไรจะปรับตัวตัวรายได้เนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับจากช่วงฤดูฝนนะฮะหนุนรายได้จากผู้ป่วย ไอ พี ดี นะฮะให้เติบโต สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการเพิ่มเตียงอีก ห้าสิบเก้า เตียงของตัวจุฬารัตน์นะครับอินเตอร์นะครับ แล้วก็อัตราการใช้เตียงนะครับก็ปรับตัวดีขึ้นนะฮะมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้าที่ หกสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนรายได้ โอ พี ดี นะครับก็คาดว่าจะโต สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดย ยูเรท นะครับในส่วนของ โอ พี ดี เนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสองนะฮะในขณะที่มีการเปิดศูนย์แพทย์จุฬารัตน์นะฮะซึ่งเป็นศูนย์เฉพาะทางนะครับแม้ว่าจะมีการกดดัน margin ในช่วงระยะสั้นถึงกลางนะฮะจากการลงทุนที่สูงนะฮะแต่ก็คาดว่าจะหนุนรายได้ให้สูงขึ้นในระยะยาวนะครับ โดยคาดว่ากำไรในไตรมาสสามนะครับของตัวจุฬารัตน์เนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยห้าบาทนะเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะภาพรวมในครึ่งปีหลังนะครับเรามองว่าจะฟื้นตัวกว่าในครึ่งปีแรกนะฮะ เนื่องจากตัว ยูเรท ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงของฤดูฝนการรับรู้รายได้นะฮะจากประกันสังคมเต็มไตรมาสนะฮะซึ่งมีการปรับขึ้นราว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การเพิ่มจำนวนเตียงนะครับในไตรมาส สามนะครับที่เพิ่มมาแล้วห้าสิบเก้าเตียงนะครับในไตรมาสสี่ก็จะมีเพิ่มอีกเจ็ดสิบเอ็ดเตียงนะครับทางฝ่ายก็คาดการกำไรในปีนี้นะครับอยู่ที่หกร้อยเจ็ด เอ่อ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทนะครับสำหรับราคาพื้นฐานนะครับ เราให้ปีหน้าที่ สามจุดสามหก บาทนะครับก็แนะนำทยอยซื้อสำหรับตัวจุฬารัตน์นะครับ